จุดสามสองจุดศูนย์อะ
มามามาผมเอาญี่ปุ่นไปเอาไอ้ยุ่นไป
สองเจ็ด
ไอ้ยุ่น เออไปดูคลิปดูแหละได้สิบห้าพอดีเลย
เออ
ขอต้อนรับขอต้อนรับสู่โรงของเรา ไอ สิบห้ายินดีต้อนรับ
คลิปที่ผมเล่นไอ้ยุ่นโหดโหดอยู่คลิปเดียวคือที่เล่นไอเอญี่ปุ่นอะ
โอ้โหได้แต้มมาพันห้าเยี่ยมไปเลย เอาอะไรดีนะ เอามิกหรือว่ายักษ์ดี
แล้วแต
เครื่อ่งเครื่องบินหรือรถถังเนี่ย
ยักษ์แล้วกันนะ เครื่องบินเครื่องบิน
อ้าวไม่ใช่รถถังใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
อ๋อนึกว่าเล่นรถ
ไม่
ผม
ถังโอเค
เล่นเล่นเครื่องบินแต่ว่าได้เล่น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 รถถังแต่ว่าได้แต้มเครื่องบิน
รีเสิร์ช
เข้าใจใช่ไหม ฮัลโหลวะ
อ่ะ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  ไป ไป
อ้าวนี่ไม่ใช่ทีสามสี่หนึ่งเก้าสี่สองนึกว่าทีสามสี่หนึ่งเก้าสี่สองที่ได้ทีทีสามสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
เราเอามาเหอะบางเหมือนกันแหละมันไม่ต่างอะไรกันมากหรอก
มันต่างแค่มันต่างแค่รูปทรงเฉยๆอะเออ
กดเร็ว
เลื่อนเลื่อนนักรบในญี่ปุ่นมันเล่าร้อนแล้วนะอยากรบอ่ะนะ
บันไซไง
ๆเอา
โอ้โห สี่จุดสาม
เอาไอ้นี่ไปดิชีฮารองกันนะ
เฮ้ยทำไมมัน สี่จุดสาม
เออ
วะ
ไม่มันจะเพิ่มไปหนึ่ง
ไม่เพิ่มหรอกเดี๋ยวก็รู้ว่าเพิ่มไม่เพิ่ม
โอ้วิกเตอร์เปิดเงี้ยประจำเลย
ห้าสามไทเกอร์เอง
เดี๋ยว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 ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นเป็นเลข
เช่นดิ
สี่จุดสาม วะเฮ้ย
ใช่ผมก็เห็นไม่ได้ตาฝาดเหมือนกันหรอก
อ้าวชิบหายละ
แล้วแม่งมันจริงด้วยแม่งมีแต่ เอ็ม ยี่สี่
โอ้โห
เอ็ม ยี่สี่แทบทุกคันนะบอกแก
ชิบหายใครพัดใครมันทำวะ
ก็น่าจะรู้ก็น่าจะรู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ไม่น่ากลัวหรอกเอ็มยี่สิบสี่อ่ะ
ใครมันทำวะอย่าให้รู้ล่ะ
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครทำอ่ะ
เออ
ตานี้อย่างน้อยเราก็เป็น
เชี่ย
top rate อ่ะ
โอ้โห top
ผม
top rate กากสุดอะ
rate ที่ ตานี้เจอ rate สี่จุดสาม
เฮ้ช่วยลากไปดิ
เอ็ม
เฮ้ยเราไปเราไปด้วยกันสามกันดีกว่าเกาะกลุ่มกันไปดีกว่าเรามันกาก
ถ้าเด็กมากอะผม ฟิลลี่ไงฟิลลี่แต่เวอร์ชันรัสเซียไง
ตามตามผมมาเลย
เออสามคันเนี่ยมันเรา
ตามผมมา
เราหนึ่งในสามจะมีพระเอกแค่คนเดียวเว้ยที่รอด
เออตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปเล่นเดี๋ยวผมพาอ้อม
หนึ่งหนึ่งในนั้นไม่น่าจะใช่ผมนะเพราะว่าผมบางสุดแล้วอ่ะไม่ใช่บางธรรมดาแต่โคตรบางเลย
เออผมเคยเป็น
อ่า
moment แบบนี้กับไอ้คนใน clan ผมเลยเอาเอารถถังพวกเชอร์แมนมาด้วยกันสามคันรอดอยู่คันเดียวอ่ะ เอาไปจริงนะเว้ยแม่งทั้งท้ายเกมแม่งรอดอยู่คันเดียวอ่ะที่เหลือตายห่าหมดเลย นะพี่
จริงๆควรลาก
น่ะน่ะเห็นเห็นพุ่มไม้ข้างหน้าตรงจุดซีป่ะ
พี่ เท้าทันเถอะพี่พี่พี่อย่าอ้า
อะไร
ดูข้างหลัง
เออไม่เห็นเดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละอดทนหน่อย ที่สามสี่
เดี๋ยวไม่มาแล้ว
เฮ้ยถ้า
ไปรุ่นที่สามสี่
มาเล่น
ถ้าผมโดน
ไม่มาเล่นกับผมเหรอ
ถ้าผมโดน
นั่นน่ะเห็นเห็นพุ่มไม้ที่ผมยิงป่ะเห็นป่ะ
มามาเล่นกับผมดิ
ไปไปไปอะไรข้างหลังมันหนัก
พี่ถ้าผมโดนทีนัดเดียวตายนะ
ผมเห็นแล้วรถถังอ่ะ
จังวะ
พี่ทำไมพี่ไม่ลากด้านหน้าลากด้านหน้ามันก็ไปด้านหน้าแล้วทำไมต้องลากด้านหลังด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ไหน
เอาตายหาไปแล้ว
What the fuck
หัวระเบิดไปแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไอ้ไอ้
มาลากคราวนี้ลาก
มันเรียกว่าอะไรวะซิดเหรอซิดสามสิบเหรอ
ใช่ใช่ผมเรียกว่าตามผิด
เนี่ยเนี่ยไปไปไปอยู่พุ่มไม้ตรงแถวแถวจุดซีอ่ะแม่งโคตรเนียน
คันนี้มันไว้มันไว้เนี่ยเฉยๆอะซุ่มมันไม่เหมาะกับการบู๊แต่ผมก็ยังเอาบู๊อยู่ดีแพ้ ปิดตะขอดีกว่าเผื่อศัตรูเห็น
รถถังญี่ปุ่นแม่งปืนเบาด้วยคันนี้แม่ง
ปืนเบาแต่ว่า
เอาอย่าไอ
ให้ทายนะกรอบมันทำมาจากอะไรรู้ไหม
ไม้
เออส่วนหนึ่งแล้วก็กระดาษแล้วก็พลาสติกด้วย
หลบ
ไอ้พุ่มไม้ไปไหนเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ยพุ่มไม้ตรงนี้แหละดักดี
โอ๊ยนั่นไงผมโดนลูกที
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออดักตรงนี้เลยเชื่อผม
แน่ใจ
ผมผมโดนลูกให้ดี เรียบร้อยเฮ้ยเย็บเอเตอร์
ตายฮะ
สามแปด
ปิดตะขอปิดตะขอปิดตะขอ
เรายิงมันไม่เข้านะรู้ป่ะ
เออตรงนี้แหละเสียบเข้าเลย
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดมมอ่ะเออ
เย็บเซนเตอร์สามแปดยิงนะ
โอ้โคตรโคตรเนียนกดชิปดูกดชิปแล้วแม่งส่องได้ด้วย
มองไม่ เห็น
เห็นเห็นต้องต้องหามุมดีๆต้องหามุมขี่ดีๆเห็นอยู่เห็นอยู่ เออชัดแจ๋วเลยตรงเนี้ย
เจอแต่ท็อปเลทไว้เลยเซนเตอร์
เฮ้ย เฮ้ยถ้าระเบิดคันนึงคือระเบิดตายทั้งคู่เลยนะเอาจริงดิ
เห็นเครื่องบินไม่เห็นหรอเครื่องบินน่ะ
มองให้เขาไปไกล
ตอนนี้เลือดเลือดนักรบพวกเวียดนามมันเข้าเว้ยไม่ต้องกลัว
แม่งเวียดนามแม่งแอบยังไงอ่ะคนไทยไม่เห็นอ่ะแม่งแอบซะข้างในดินแหละไม่เห็นกระปากอ่ะ เอ้ยเห็นก็แปลกอ่ะ
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายตรงซีตรงซีตรงซี
ไม่เห็นตอนเนี้ยไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นดีก็หามุมดีๆดิอันนี้ผมก็ขี่หามุมอยู่เนี่ย
โหฟังงั้นมีแต่ใบไม้
ใช่ไหม
ใครก็ได้สอยมาทิ้งดิไม่มีปืนกลอ่ะ
มันสอยไม่ได้ดิมันต้องเหยียบอ่ะ
สอยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเห็นละ
ไหนวะ
โอ้ยนี่แม่งโผล่มาทั้งป้อมเลยสัตว์ไม่เนียนเลย
ทำไม ทำไมไม่ ทำไมไม่ research ทีห้ารองกันอ่ะหรือว่าหรือว่ายังไม่มีทีห้ารองกัน
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ ไปไหนแล้ววะนี่ไง
ยิงปืนอยู่
ข้างหน้าเนี่ยเห็นว่าวัยรุ่นโอ้ยเหี้ยมันเห็นเราแล้ว
ไหนวะ
เป็นเวท
โอ้
ครับ
ยิงตรงไหนข้างหน้า
เชี่ยปืนลั่น อ๋อเห็นแล้วแต่ปืนลั่นเมื่อกี้นี้มันยัง reload อยู่
เค วี หนึ่ง
อ่า
<laughs> เสียงร้อง
เค วี ไอ บี เอ้ย
ชิบหายละ
โอเควีหนึ่งแล้วสิเควีหนึ่งไอ้นี่โซเวียต เนี่ยมันมันเกลียดเกลียดแบบไปก็อย่างเงี้ยแหละไม่มองยากมาก
โอเค เอารถอันนี้มันรุ่นอะไรวะเดี๋ยวอ่าน
ใช่ไหมใช่ไหมซีสามสิบแบบผมคิดว่าได้กี่คันละเชื่อไหม
โลโก้
โลโก้ใช่ใช่โลโก้
ปืนแม่งเบิ่มเลย
เอ้ยให้ทายซีสามสิบผมคิวไปได้กี่คันเลยรู้ไหม
เออ
คันเดียว
ทีสามสี่เอ้ยเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวตาหน้าผมเอาโซเวียตมาเล่นด้วยดีกว่าวะ
เนี่ย เนี่ยเอาเอาเอาตีนตะขาบมาแปะไว้แล้วอ่ะยี่สิบมิลลิเมตรอ่ะ
เครื่องบินเครื่องบินด้านซ้าย ประเทศอะไรวะน่ะ
ยิงเลยยิงไม่โดนหรอกแต่ถ้าเป็นดาเข็มน่าจะพอยิงโดนอยู่
เอาดิเอเอเอาดิไปข้างหน้าข้างหน้า
หืม
เห็นละเห็นละบนเขา
ไหนวะ
นู่นน่ะเห็นปะมันเข้าซอกหินไปแล้ว
ตามองเกมนี้ทีไรไม่มองไม่ค่อยดีไม่เห็นชัดๆเลย ลองยิงดู โม่งเชะ
ยิงอะไรมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ข้างบนต้นไม้สูงอ่ะ
มองระยะนี้
เออตรงนั้นแหละตรงนั้น
ถอย
เค
แหละเออมันอยู่แถวนั้นแหละ
โม่งเชะ ไม่โดนไปเหอะ เอากระสุนไปแค่สิบสี่นัดอะน้อยไม่น้อยคิดดูแล้วกันนะเฮ้ยตกใจ
สิบหกนัด
พี่ ใช่ไหมเห็นเห็นดอกไม้แดงๆนี่ไหม
ปัง
ไหนวะ
เนี่ยเห็นดอกไม้แดงๆนี่ไหม
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละตกใจนึกว่าระเบิดเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
มองไม่เดี๋ยวผมผม
พี่อยากจะตายแล้วเนาะ
ข้างหน้าผมมองไม่เห็นใครเลย
ไม่เมื่อกี้เนี้ยมันยิงกรอบผมฉลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน
ถอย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 
ถอยไม่ทันรถผมมันช้า
มันระเบิดไปยังวะ อุ้ย ไอ้นี่ตีตะขาบช่วยชีวิตเฮ้ย เฮ้ยรูกระสุนข้างหน้าเพียบเลยดูดิ
เท่
เพนเซอร์เพนเซอร์เพนเซอร์สาม
สวยสวย
ติดตะขาบหลุดติดตะขาบหลุดซ้ำเลย
ไม่
เอ
ตาย
อ
เฮ้ยนั่นมันไม่ใช่เพนเทอร์แต่มันคือไทเกอร์
คือเท่
ไทเกอร์เหรอโอ้โหตายฮะ
เมื่อกี้ยิงไม่ได้โดนตัวรถถังนะผมยิงมันยิงโดนโดนไอ้พื้นแล้วมันระเบิดใส่อ่ะ
เมื่อกี้เห็นอ่ะต่อหน้าเลยเมื่อกี้
ดีแล้วจะได้ล้าแต่
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มันคือไท
ตรงไหนอ่ะ
นี่พี่
เกอร์เทพภู
บอสพี่บอสเห็นรูกระสุนด้านหน้าไหม
ไหนวะ
เนี่ยรูมันเริ่มเลยเนี่ย เห็นไหม
ไม่ไม่
เนี่ย พี่มองมาด้านหลังพี่จะรู้เองอะข้างๆห้องคนขับอะเห็นยัง
มันไม่มันถ้าปรับภาพต่ำมันมองไม่เห็นนะ
เห็นยัง เอาพี่บอกภาพต่ำเหรอ
ใช่ใช่
ปรับภาพอะไรอะผมปรับภาพไฮนะ
ต่ำอ่ะ
นู่นคิดดูว่าผมปรับสูงสุด
รอรอ รอดาวคอมใหม่อ่ะ
คิดดูอะผมผมปรับสุดปรับปรับเป้าสูงสุดของเกมได้ยังกระตุกอะแต่ไม่ค่อยกระตุกมากนะ
ปรับผมปรับสูงก็เล่นได้แต่มันมันเล่นไม่ได้อรรถรสว่ะ
ตกใจ คือมันมันแหลกอะอันเนี้ยคือให้ทายการ์ดจอเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รุ่น การ์ดจอเดิมของคอมมันเลยเหรอ
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์
สูงก็ปกติแล้วแหละ
อืม จี ที เอ็กซ์ นะ แล้วแล้วเรียกวิธีฐานดีกว่าเหมือนแต่เราจะไม่พอ
มันควรจะเป็นอาร์ เอ็กซ์ มั้ง
นู่นพี่ต้องรีบ save เพราะว่าก่อพี่แม่งบานที่เป่งเลยอะปืนกลจะยิงเข้าที่ดูอะ
ข้างหน้าข้างหน้า เอ้ยเลือดนักรบเราญี่ปุ่นเรามันโหดอยู่แล้ว
มันไซไงล่ะ ปืนมันโหดความเร็วดีแต่ก่อแม่งบานชิบเป่ง
ไอ้ตุ๊กตุ๊กเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กยังเป็นเลอร์ ทำเจ็ดนี่
สตุกด้านสตุกด้านหน้าบางคันผมยิงเข้านะบางคันอะ สตุกด้านหน้าโอ้โห เรามาเจอแรงสามนี่หว่า
แรงสามอะไรแรงห้าเอ้ยเลทห้า
อ่า
ตรงไหน โอ้
อาโล
สตุกสตุกสามสตุกสามจี
ตรงไหนโอ้โห แปดจุดแปด แม่งอยู่บนเขาที่เดิมเลย
มันมันอยู่ในบ้าน
นั่นแหละ นั่นแหละอ๋ออ๋อมันมองมาจากทางซีได้รู้เอง
โอ้ยโอ้โห
ไม่ไหวแล้วผม
บอกได้แค่นี้แหละที่เหลือที่เหลือเอาเองนะที่เหลือหาเอง
เล่นนี่ ผมเล่น เอ เอ ดีกว่า
โอ้ตายแล้วแต่ได้บอกเลยตายแล้ว เฮ้ยขอยิงหน่อยดิ
เล่น แอล สองดีกว่า
โอ้เป็นไงล่ะพี่เติมบอกให้เอาไอ้เนี่ยมาอะไรอะไรสองเลสองไม่ดันเอาเลทห้ามา
เอาเอาเลทสี่จุดสามเดี๋ยวไปเจอ top rate นะ ฝั่งนู้นสี่จุดเจ็ด
พี่พี่ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าถ้าเรียลสติกมันจะเพิ่มไปบวกหนึ่งอะ
เดี๋ยว
แล้วประเด็นคือผมได้คิวเกมนี้ค่อนข้างได้ยากเลยอย่าลืมดิ
เล่นกาก
คุ้มกัน เอ ด้วย
แล้วใครบอกให้เล่นเองมาล่ะ
ก็มันหมดแล้วอ่ะ
ตายหมด โอ้ยอย่าว่าแต่ใครหมดอย่าว่าแต่หมดเลยผมยัง
มีคนไหม
แปด
หมดเลยเนี่ยไอ้คันเนี้ย
แปดจุดแปด แปดจุดแปด
เอาตายแล้ว
อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยววะ
สามแปดเหรอ
แถวแถวนู้นน่ะแถวแถวนู้นน่ะ ไม่ก็ตรงเนี้ย
ถอยพุ่มไม้ดิ
นะขอขอไปได้ระเบิดก่อนแป๊บนึง
ฮะ ตกใจหมด
ได้
อืม ยิงไปงั้นแหละไม่โดนหรอก
<laughs> โดนวิดวิวยิงควันออกเลยอะ
เฮ้ยไอ เอล ทู ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย
ข้างหน้าเราจุด C จุด C ข้างหน้าเราเลยเห็นปะ
เฮ้ยโอ้โหไววิง
ข้างบนมีจูเจ็ดข้างบนจูแปดเจ็ด
กลัวอะไรแค่จูไป
ไหนวะจูแปดเจ็ด คือเต้
นี่ไง
โดนโดน
ไม่โดนมันไม่แตก เกือบ
ฮะโง่
สวย อ่า
<laughs>
เรียบร้อยแปดแปดแปด
โอ้ฝั่งแปดไอเป็นทั้ง ไอโอ้โหมันยิงกันเป็นกิโลเลยฝั่งแปดอ่ะ
เออก็ปืนมันยาวอ่ะ
เออไม่ยาวชิบเป่งเลยซีสสิบมันก็ยิงได้ไกลนะ
อยู่ไหนยังไม่รู้เลยในแปดจุดแปดอ่ะ
ใช่
โอ้มันอยู่ไกลยิงไม่โดนหรอก
เอาปืนกลยิงใส่มันก็ตายแล้ว
เออ แม่งรถกระดาษดิอ่ะ
กาก
ฝั่งแปดมันบาง
มีแต่ปืน
อยู่ไหนวะมันอยู่ตรงทางไหนอ่ะเดี๋ยวซูมด่วน
อยู่บ้านมั้ง
โอ้โคตรไกลอะบอกเลยในบ้านนู่นอะ
ผมเคยยิงไกลสุดก็หนึ่งหนึ่งจุดหกกิโลอ่ะ
เฮ้ยพี อี แปดอ่ะพี่ พี แปดมาแล้วห้าตันกำลังมา
อยู่ไหนวะ
โดนโดนสอยง่าย
เออ
พี่ห้า
นั่นไง
ห้าตันห้าตันกำลังไปพี่
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันบอกไม่ถูกอ่ะมันมันมันมองยากอ่ะ
คือมันอยู่ไกลแล้วก็ความไกลจริงนะพอมันตามมันจะ
อ๋อเจอรู้แล้วอยู่ไหน
มันดูเร็วมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ในแมปเดี๋ยวมาให้ในแมป
อยู่ไหน
เรียบร้อยห้าตันลงไปแล้วพี่ห้าตันลงไปแล้ว
ลงเออ่ะ
พีแปดอะห้าตันลงไปแล้วใช่ใช่พีเอ
เนี่ยแปดจุดแปดมันยิงมาจาก ตรงตรงพิกัด E E E สองกับสามเลยอ่ะแม่งยิงจากฐานมันเลยอ่ะ
อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เรียบร้อยพีสองสี่แปดห้าระเบิด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทิ้งมาห้าตันได้มั้ยนะ
เดี๋ยวปิดไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเอเอให้
อ้าวพีพี่พีแปดปีกระเบิดไปแล้วพี่พีแปดปีกระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยมองแล้วว่าไม่เคยเห็นรถถังญี่ปุ่นเหรอแม่งมองรถถังเรือเนี่ย
พี่ คามิเหรอ
เออ ปืนโคตรหีเลยปืนโคตรกากเลย
ฮะ
คามิปืนมันกากมาก
หา
พีแปดกำลังไปอีกคันหนึ่งคันนี้พกระเบิดห้าสิบตันเลย
สตูสตูสตู โอ้
ตายห่า
หมดครั้งแล้ว
ออกไหม
เดี๋ยวดิดูก่อนดูก่อนดูก่อน
หมดแล้วเหรอ
ตายตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวดูเอเอพวกนี้
ดูดูเอเอดิเนี่ย
รอ
เรียบร้อยเอระเบิด มีทางตีนะ
สุกาเบียช
สู้กระเบียด
เอาดีเอาดีเอาไปยิงไอ้แปดจุดแปดอ่ะ
เดี๋ยวไปยิงมาวิ่งโว้ยนั่นไงเห็นแล้ว
เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังแปดจุดแปดอยู่ข้างหลัง ใช่ป่าวะไม่ใช่บูมาบูมา
อยู่ไหน
ก็กูมากออกนะดิงยิงแค่ปืนกลก็ยิงเข้าแล้ว
โอ้โห โดนปืนกลยิงยิงสวนได้นัดเดียว
ตายห่า
เอามา
ปืนพูม่ามันรู้ว่า ไปออกกัน
โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือเอ
ก็คอมเมนต์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอยากให้เล่นรถอะไรก็คอมเมนต์ได้
อ่า พี่พี่พี่รอรอรอจบเกมคันยิงเล่นดิพี่ดูดูแต้มนี่ไม่เหลือละ
ไปละ